สวัสดีนะทุกคน จำฉันได้ไหม ฉันชื่อดีนนี่นะ <laughs> ฉันจะถอดหน้ากากแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ดินเอง ดินไม่ได้บ้านะ ดินแค่เลียนแบบพี่เบบี้ไมค์เฉย ดินว่าพี่เขาน่ารักดีอะ ดูแล้วขำ ตอนนี้ทำผมเสร็จแล้วแหละ ตะกี้ อัดวิดีโอไปสี่นาทีกว่า เห็นว่ามันนานก็เลยทำข้างเดียว แล้วพอทำอีกปุ๊บสองนาทีเสร็จความจริงก็น่าจะอัดต่อนะ แต่ทีนี้ถ้าอัดต่อมันจะพูดแบบพี่เบบี้ไมค์ไง คนก็เลยจะหาว่าดินบ้าขึ้นทุกทีไง แต่ปกติแล้วดินก็บ้าอยู่แล้วอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าติดนิดนึง มีความสุขกับชีวิตอะไรอย่างนี้ ก็ ทำผมเสร็จแล้ว ทำไมหนังสือไม่อ่านหรอ อ่านมากมันก็เบลอจริงปะ คือถ้าจำไม่ได้ก็อย่าอ่านมันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าอ่านไปแล้วจำไม่ได้ ไปสอบก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็คือ จะทรมานร่างกายทำไมจนตาตุบตาบวมอะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะกินกาแฟไปหยดนึงอะ ก็นะ ก็อยากจะบอกว่า อยากจะบ่นว่าให้บ่นหน่อยเถอะ เรื่องที่จะสอบอะชีตมันอยู่ตรงนี้ เยอะมาก แล้วคืออ่านบทเดียวนะ คือสอบ environmental environment นะ สอบการเอ่ออนามัยสิ่งแวดล้อมใช่ไหม คืออ่านเรื่องเดียว เป็นเรื่องที่แบบว่าการจัดการสิ่งปฏิกูล นี่นะ ชีตมีแค่นี้นะ แต่เนื้อหาข้อสอบอะ ก็คือมันจะยากตรงที่ว่า เวลาสอบ เนื้อหาที่สอบมามันจะไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> แล้วมันจะต้องเป็น เอ่อ ภาษาอังกฤษ ซึ่งมีศัพท์เฉพาะ เราจะต้องนำชื่อเชื้อโรค คือมันยากตรงนี้แหละ แล้วอีกอย่างก็คือ ขนาด อสอบตอนมิดเทอมนะ ก็ เรื่องการกำจัดขยะมูลฝอย เออฮะ ก็ทุกเรื่องอะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่มาติดตรงที่การกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นวิชาอาจารย์แม่เอง เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งละ ตอนนี้ก็ ก็ยัง ก็ยังเรียนด้วยอยู่ อาจารย์แม่ใจดีนะ สอน สอน สอนเข้าใจนะ แต่ว่าคือเราโง่เองที่เรา ไม่ ไม่จำนะ เพราะเรียนแล้วทิ้ง เรียนแล้วทิ้ง เรียนแล้วทิ้ง ก็เลยทำข้อสอบไม่ได้อะ ข้อเขียนอะ คือแบบว่า มันเป็นรูป แล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ กลุ่มตัวเองอะ present งานเรื่องนี้ แต่ไม่สามารถที่จะตอบได้ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษที่แบบว่า ให้ตายสิ ให้ตายเถอะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะกลายเป็นพี่เบบี้มาอีกแล้วนะ ก็คือมันยากอะ <laughs> คือแบบว่ามันทำไม่ได้จริงๆ แต่โชคดีที่คะแนนออกมาแล้วมัน เออ มัน มันยังผ่านอะ ก็ เออนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว ไหนอะชุด ชุดแขวนไว้อ่ะฮะ จะไปเปลี่ยนใส่ชุดนี้เสร็จแล้ว เตรียมตัวที่ไปจะไปสอบ ก็คือชีตเนี่ย ก็คงจะอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่านให้มันเข้าหัวอีกบ้าง ซึ่งเมื่อคืนพยายามอ่านแบบ อ่านแล้วอ่ะ แต่ว่ามัน มันเยอะไง มันหลายเรื่อง เพราะว่าแค่เรื่องเดียวนี่ก็จำไม่ได้แล้ว แต่มันหลายเรื่องก็เลยดูเบลอๆหน่อย แต่ความจริงอ่ะ ดินไม่ได้บ้านะ แต่ว่าดินก็เป็นอย่างนี้แหละ ดิน ดินไม่ได้บ้านะ ดินไม่ได้บ้านะ ดินบ้าก็ได้นะ ถ้าว่าดินบ้านะ ดินจะฟ้องแม่เนี่ย แม่ดินก็ว่าดินบ้านะ ให้ตายเถอะ ฉันอายคนแล้วอ่ะ ฉันไปอ่านหนังสือสอบดีกว่านะ แอร์มันเย็นจนฉันหนาวแล้วเนี่ย ฉันจะทาลิปแล้วนะ ฉันทาลิปสี สีแดงดีไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ทาดีกว่า ฉัน ฉันเขียนคิ้วแล้วอ่ะ ฉัน ฉันทาตาแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังดูว่าตาฉันบวมอยู่ เพราะเมื่อคืนฉันไม่ได้นอนไง <laughs> ไปแล้วนะ มันหลายนาทีแล้วอ่ะ คงจะไม่มีใครมาทนดูฉันหรอกนะ <laughs> บ๊ายบายนะ